วันนี้ครับผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ เซิร์ฟก็ กู เออ เราไปอ่านกฎกันเลย เดี๋ยวกูถ่ายเป็นกองอย่างนั้นแหละ นะ กฎข้อแรกคือห้ามให้ ไอ ดี ห้ามตีกัน ห้ามแย่งแฟนกัน กรณีที่แฟนออกจากเซิร์ฟสามารถจีบใหม่ได้ จีบแอดได้ แอดอายุสิบสาม แอดชื่อแบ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 ใครจะแต่งบอกแอดห้ามเกลียนนะครับ กฎก็มีอยู่แค่นี้ แล้วใครมันพิมพ์ไอ้โน้ตเพื่อนรัก ใครถามเลยว่าใครแกล้งแกล้ง ตอนนี้แหลกนิดนึง อ่า ไอ ดี เซิร์ฟนะครับ เจ็ดห้าสอง ไอ้ไอ้นี่บางโปรแกรม เจ็ดห้าสอง ห้าเก้าหนึ่งสามตัว ไม่ใช่โน้ตใช่ปะใช่ใช่ผมไม่ใช่โน้ตครับ ผมเออ กูใช้ชื่อไอ้นี่แล้วกัน กูใช้ชื่อเพื่อนกูแล้วกัน แสดงว่ามึงจะกูไม่ได้ ผมไกด์แสดงว่ามึง จะกูจำกูไม่ได้แล้วใช่ไหม อ๋อจำได้ครับ เพื่อนเลวครับไอ้เพื่อนชั่วครับ อือฮึจำได้ อ่าจำได้ จำได้ จำได้ครับ โอ้ครูพิมพ์ยังไม่เสร็จอ่านจำได้ ไงสกินเวฟ เขาช่วยสองทีเลย ขออภัย <coughs> โอ้ย เพื่อนชั่ว โอ้ย นิทากูแน่ๆเลยไอ้เพื่อนคนนี้ <coughs> ที่จริงตอนแรกผม เออแฟนมึงไปไหนล่ะอ้าวกูไม่มี กู ไม่มี เออ แฟนกูที่ไหน กูยังไม่มีเลย <coughs> เออ เออ ใช่ มันหลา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 กูยังไม่มีแฟนเลย มีแต่ไอ้โบ๊ทอะน่ะ รูปนั่นใคร อ๋อ ไอ้แก้ม เพื่อน <coughs> เออ ผมจะบอกความจริง ผมเคยไปเล่นเซิร์ฟ เพื่อนของเออไอเพื่อนชั่วคนนี้แล้วมันก็ แล้วผมก็ไปทำลายบ้านมัน แล้วผมก็ไปเออขโมยของของมัน แล้วกูก็เลยเธอชื่ออะไรอ่ะกูบอกไปแล้วไงชื่อแก้ม ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยอัดคลิปหรือเปล่านะครับ อืม มึงจำได้ ไหม มึงจำได้ ไหม ที่ ของของ หาย ที่ บ้าน มึง <coughs> มึงจำได้ไหมที่ของหายที่บ้านมึงอะ <coughs> ฮะ มึงจำได้เปล่าไอ้สัสจำได้เปล่าเฮียเร็วๆได้ กู เอง เออผมจะบอกนะครับผมเอาไปทำ time capsule ไปแล้วครับมันจะอยู่ตรงเออใกล้ๆกับจุดเกิดนะครับอ่า อ่า กู ฝอ ฝออะไรวะ ฝังฝัง กู ฝังอยู่ไหนวะ กู เออขุด ไว้ ใต้ ดิน ใกล้ ใกล้ไกลไกล ใกล้ใกล้ จุด เกิดกูไม่รู้พิมพ์ผิดเปล่า ฝังไว้ใต้ดินใกล้เกิดไอ้ชั่ว <laughs> ไอ้ชั่วกูขโมยเอง คือผมเป็นคนขุดเออ ขุดบล็อกกล่องออกมาแล้วแบบ ของมันเพียบไงแล้วผมก็เลยขโมยของมันมา ไอ้ที่ผมไปทำลายบ้านมันได้นะครับเดี๋ยวผมให้เขาไปกดตามอ่าใช่ไอ้ชั่วใช่ครับไอ้ชั่วนะครับเพื่อนชั่ว ผมไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้แต่กูเรียกเพื่อนชั่วพอเพราะมันชื่อชั่วแล้ว แล้วมันก็เรียกกูว่าชั่วกับไอ้โน้ตเนี่ยกูมีอยู่สองชื่อไงวะ ดอกไม้ อ่าคนที่รู้นะครับผมชอบดอกไม้อะไรดอกไม้เอออันนี้ เย็ด อยากได้ดาบเหล็กเอนชานสักอัน ใครอยากให้ผมอัดคลิปเออเอาชีวิตรอดนะครับก็ให้ได้อันนี้ผมแค่มาเล่นๆเฉยๆ เพราะยังไงเซิร์ฟนี้มันก็ไม่แต่งงานอยู่ดีเพราะมีกูอยู่ อ่า มีกูอยู่สักอย่างแม่งไม่แต่งคงไม่ได้ เอ้ย ไม่แต่งคงใช่แล้วเอ้ยกูพูดอะไรของกูวะกูมึนละ โอ้โหมันเป็นดินนี่หว่า มันคือดินดิ เจ้าคอไปเซิร์ฟ <coughs> เดี๋ยวกูไปหาเซิร์ฟใหม่เล่นก็ได้นะไอ้เซิร์ฟก็ตัดสักครู่ อ่ะมาต่อกันเลย <coughs> ผมไม่ค่อยสบายผมจะงดการลงคลิปนะครับผมจะลงแค่เสาร์พอนะครับนอกนั้นผมจะไม่ลงนะแต่เป็นแฟนกันเลยนี้นะโอ้ โอ้ย สมุด protection สาม แม่งมีแต่ protection อ่ะโอ้ยเซ็งว่ะ เอาอานม้ามาด้วยเอา name tag มาด้วย อันนี้คือดอกไม้ดอกไม้สีเดิมเพิ่มเติมคือไม่อยากเล่นต่อ ตอนนี้เล่นได้เออน่าจะโอ้โหแม่งเล่นได้แค่หก อืม เอ้ยเย็ดมาใครวะคืนแม่งเลยบ้า ไปลูกพ่อ โจรขโมยม้าของโจรจีนเด็กใต้ตอนนี้ม้าของเขาได้โดนขโมยไปแล้วแล้วแม่งก็ไม่รู้อะไรเลย กูใส่แต่กูใส่กางเกงเพื่อแบบ แบบ เพื่อความแบบให้เนียนกันมา อืมโอ้ยคนชื่อ เค เอ็น เค ซี กูจำได้อยู่แม่งตัวปลอมรู้เลย ไป กู เดี๋ยว โอ๊ยทำไมม้าแม่งตกจากที่สูงวะ เฮ้ยม้าแม่งมันกระโดดกี่บล็อกวะเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยนะ ม้าตัวนี้กระโดดโคตรจะสูงเลย ชิดตองส่งฟิล์ม YouTube มาช่างโอ้ เจ็บ โห มันจะมีการพิมพ์แบบสีนะครับ แต่ผมไม่พิมพ์อะมันเสียเวลา จะว่าแกตายไปซะ ตายดิ ใครอยากให้ม้าตายกระโดดไปเรื่อยๆถ้าม้ากระโดดสูงมาก แต่ระวังตาย โอ้ม้าแม่งเปรี้ยว ใครเห็นนะครับย้อนกลับไปดูได้ฉากตลก ไม่รู้คนอื่นจะตลกหรือเปล่า โอ้กางเกงสแวัก เจ้าม้าไหมกูขี่ได้ดีๆ อุ้ยเหี้ย เอ้ยม้า พี่ขวัญโคตรหวาน เออตัวปลอมอะ อีเหี้ยแม่งมีม้าตัวเล็กก็อยากได้ อันนี้มันหมดอะไรวะเนี่ย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้ย What the fuck โอ้โห เจ็บกว่าเก่า เดี๋ยวก็ม้าตัวเก่า อ่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง เอ้ย กูยัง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 ไม่ไป ฮูชูพอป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  เออจะแบบ ไม่มากูอ่าถ้าชอบยัง อ่า แล้วก็ผมจะบอกอันอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะลงคลิปแค่วันเสาร์แค่นี้พอนะครับ ลงแค่วันเสาร์ นอกนั้นจะไม่ลงเลย อ่า ก็ยังไงก็ไม่ลงนะครับ แต่ถ้าผม แต่ถ้าวันเกิดผมเมื่อไหร่ผมอาจจะอัด อ่า วันเกิดของผมนะครับสามมีนานะครับใครกดติดตามกูสร้างเซิร์ฟให้กูเลย สามมีนากับวันเกิดผม แล้วก็ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นการติดตามคลิปใหม่ด้วย